โอเคผม ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม CarX Street เหมือนเดิมนะครับ รอบที่แล้ว ก็เสียงเกมน่าจะดังนะครับ แต่รอบนี้ก็น่าจะไม่ดังละนะครับ น่าจะพอดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคนะครับ วันนี้มาอยู่กันกับตัว อาร์ สามสอง นะครับ อาร์ สามสอง ไงยังรอมุมเดิม ที่เดิม โอเคไปแล้วเราไปดูเครื่องกันครับ ตัวนี้วิ่ง วิ่งดีๆ นี่ สี่ร้อยสี่สิบ บวกนะครับ แต่ที่เห็นต้นคลิป ตอนต้นคลิปก็ สี่ร้อย เกือบ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ว่าไปชนก่อนพอดีนะครับ <laughs> โอเค เครื่องจะเป็นเครื่อง วี แปด นะครับ เครื่องตัวสุดท้ายนะครับ โอเค แล้วก็ของม่วงหมดเลยนะครับ ของแต่งสีม่วงหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ เกียร์ก็ม่วงหมดนะครับ เพราะว่าจะลองปรับตัวนี้ลงมาสัก Racing ดู ยังไม่ได้ลองนะครับ หรือว่าเป็นตัวสีดำเหมือน Audi อ่า คลิปที่แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวถ้าลองแล้วมันดียังไง เดี๋ยวอัพคลิปลงอีกนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ม่วงหมดนะครับ เกียร์เป็นหก หกเกียร์สปอร์ตนะครับ ต่อไปบอดี้นะครับ เป็นม่วงสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ ไม่ไม่ใช่ช่วงล่าง ก็คือม่วงหมดเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็เป็นล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นเดิมนะ ของเดิม แล้วก็เป็น สองแปดห้าทับสองห้านะครับ แม็กหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปแม็กหลังก็ สองแปดห้าทับสองห้านะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้เป็น อาร์ สิบเก้า นะครับ โอเค ต่อไปล้อหน้านะครับ ล้อหน้าเป็นตัวนี้นะครับ Racing ลบสิบนะครับ แล้วก็เป็นธรรมดานะครับ ตัวนี้ Racing ธรรมดานะครับ ผมก็ ความเร็วไม่ได้หวือหวานะครับ น้ำหนักก็ ก็เบานะ ก็ก็ก็เบาอ่ะหนึ่งหนึ่งโลเลยหนึ่งพันกิโลนะครับ ก็แรงม้าก็เก้าร้อยสี่แรงม้านะครับ max speed ก็สามแปดสอง โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้นะครับ ก็ขวาหมดเหมือนเดิมนะครับ ก็เกียร์ ตัวนี้ปรับสุดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ดูตามกันตัวเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ Final Driver นะเอ้ย Final Drive นะครับ โอเค Driver อะไรวะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกนะครับ ก็ เท่ากันหมดเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็ ซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นขวา body นะครับ เป็น หนึ่งสอง สี่สี่ห้านะครับหนึ่งสองสี่ห้าใช่ไหม หนึ่งสอง สี่ห้าซ้ายสุดแล้วก็ขวาตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ เป็น โช้คนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เหมือนกัน ข้างล่างก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ปรับอะไรอ่ะ อยู่ในนั้นเมื่อกี้ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไม่ได้ปรับอะไร ล้อก็ขวาสุดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ อ่าน้ำหนักรถอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามศูนย์กิโลกรัมนะครับ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่เก้าร้อยสี่แรงม้า แล้วก็ความเร็ว max speed ก็สามร้อยแปดสิบสองนะครับ แล้วก็ สองจุดห้า นะครับ ยางหน้าห้าสิบเจ็ด ยางหลังสี่สิบสามนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม